ข่าวดีสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขับขี่รถแท็กซี่ รถสามล้อไรเดอร์ ขับขี่รถตู้สาธารณะพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดทั่วไปแล้วก็ตลอดจนคนค้าคนขายสินค้าออนไลน์ ทางเลือกทางรอดในการเพิ่มสภาพคล่องทางด้านการเงินก็มาถึงแล้ว นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ กลับมาอีกครั้งกับสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย หรือที่เรียกสั้นๆว่า สินเชื่ออาชีพอิสระออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมขนาดแท้ ถึงใครๆจะว่ากู้ยากเอกสารเยอะ ลองลุ้นดูก็ไม่ได้เสียหาย เพราะว่าเงื่อนไขข้อเสนอค่อนข้างโดดเด่น โดยดอกเบี้ยถูกตามธรรมเนียมปฏิบัติของธนาคารออมสิน1% ต่อเดือน ไม่ใช้หลักประกันแล้วก็ให้ผ่อนสบายๆถึง 8 ปี สินเชื่อตัวนี้ก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นเงินทุน หรือว่าเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ หรือคิดง่ายๆว่าจะให้กู้ตามความจำเป็นแล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้ ซึ่งจะพิจารณาจากรายได้เป็นหลัก และออมสินเองก็สามารถจะอนุมัติวงเงินได้สูงสุดถึงรายละ 100,000 บาท ถือว่าเป็นเม็ดเงินซึ่งไม่น้อยทีเดียว เมื่อเทียบกับที่ธนาคารเองจะต้องเสี่ยงกับอาชีพที่มีรายได้ไม่มั่นคง แต่ในเมื่อเป็นผู้นำแห่งธนาคารเพื่อสังคม แล้วก็เป็นธนาคารของรัฐ ถือว่าออมสินเองก็ค่อนข้างจะเอื้อแก่ทุกคนทุกกลุ่มอาชีพอย่างถ่องแท้ การที่ออมสินไม่เรียกหาหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน เพราะว่าออมสินก็มีหลักประกันเงินกู้ที่เป็นบสย.อยู่แล้ว และบางสาขาก็อาจจะเรียกหาคนค้ำบ้าง ซึ่งจะพิจารณาเป็นรายบุคคล คนที่จะกู้ได้นั้นนอกจากจะมีอาชีพอิสระตามที่ได้กล่าวมา หากว่ามีอาชีพอื่นๆ ก็ต้องปรึกษากับธนาคารซะก่อน โดยทั้งนี้คนที่จะกู้จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุ 20 ปีบริบูรณ์ หรือว่ารวมอายุคนกู้กับระยะเวลาในการชำระเงินกู้แล้ว ต้องไม่เกิน 70 ปี รวมถึงก็ต้องมีถิ่นที่อยู่หรือว่าสถานประกอบการที่มันแน่นอน และก็สามารถติดต่อได้ด้วย เอกสารที่คุณจะต้องเตรียมก็คือ 1 สำเนาบัตรประชาชนคนที่กู้แล้วก็คู่สมรส ซึ่งอันที่ 2 สำเนาทะเบียนบ้านทั้งคนกู้แล้วก็คู่สมรส 3. สำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุล หรือว่าใบสำคัญการสมรสใบหย่าใบมรณบัตรถ้าเกิดว่ามี รวมถึงเอกสารทางด้านการเงิน ซึ่งเอกสารนี้ค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องสอบถามจากธนาคารในสาขาก่อนที่คุณจะขอสมัครสินเชื่อ ทางที่ดีก็คือว่าเข้าไปพูดคุยกับธนาคารของคุณก่อนเลย ในสาขาที่อยู่ในพื้นที่ หรือจะสมัครออนไลน์ก็มีให้ได้สมัครผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร ซึ่งก็จะมีแพลตฟอร์มให้คุณได้กรอกข้อมูล แล้วธนาคารก็จะติดต่อกลับมา คุณสามารถจะติดต่อธนาคารได้ที่ GSB Society หรือว่าจะโทรไปที่ 15 แล้วก็สามารถจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หรือว่า www.gsb.or.th ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ